นี่นะครับโปรแกรมมัน จะเป็นอย่างนี้
ครับผม
ผมนะ
ขอให้ลูกอมติดคอตายเย็นเบ
อืม
ดูหน้าครับคงอร่อยมาก
อร่อยเพลินๆ
อร่อยเพลินๆ
จุ่มเข้าไป เลย
มึงรีวิวเลด้วย
ซอสบาร์บีคิว
โอ้โหสปอนเซอร์ โอ้โหยังรีวิวเลยด้วยครับ
อันนี้ใครๆก็เคยกินมารีวิวขนมให้ยั่วๆอร่อย
ใครก็เคยกินครับ
โอเคนะ ครับเปิดแก้ว
แกแล้วครับรีวิวเล5 บาทครับไม่มีใคร
นี
เคย่รีวิวมาก่อนนะครับเล5
เดี๋ยวไปลอง
บาท ครับรีวิวเลครับ
ว่า ป่า แจ็คแพ้
เอากินแล้วครับ
อือหือมึงต้องใช้พลังเดอะฮัลค์
ผมก็
เพื่อแกะถุงเลเลยเหรอ
ยังไม่รู้นะครับรสชาติเลนี่จะเป็นยังไง นะ <laughs> รีวิวเลครับ เอาละครับสำหรับวันนี้ผมจะมาให้ดูน้องคนที่ไปลอกเลียนแบบ SkizzTV ตัวปลอมนะครับผมก็มาให้ดูเฉยๆนะครับ ไม่ได้พากษ์วิจารณ์อะไรมากครับ นี่ครับ Halo Gamer Gamer ไม่รู้อ่านนะครับ Gamer TV ครับ Halo <laughs> ดูครับ โอ้โหยอดวิวนี่แม่งคอต <laughs> รีวิวลูกอมญี่ปุ่นอะไรต่างๆน้องเขาเคยไปญี่ปุ่นด้วยเหรอครับ
โอเคครับสวัสดีครับผมอยู่
เดี๋ยวผม ฮาสุดคือคอมเมนต์เนี่ย ขอบอกตรงๆ <laughs> ลูกอม10 บาท <laughs> ญี่ปุ่นพ่อมันดี แล้วครับ มาดูกันได้นะครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
ผมลืมบอก
โอเคครับ
ดู3ไลค์กับ dislike 300กว่า คลิปอื่นนะครับ ไลค์นี่เขาอาจจะไลค์ครับไลค์เองเลยก็ได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye นะครับ ใครชอบน้องเขาก็ไปกดติดตามน้องเขาได้นะครับทุยไปแล้วบาย